ชุดเนี่ยเราใส่เป็นเทรนลายทหาร
โอ้กำลังมา
ชุดลายเทรนแบบลายพรางคุณผู้ชมคือคุณจะใส่นะเป็น full body ก็ได้ คุณจะใส่ half body คือแค่ท่อนบนชิ้นเดียวก็ได้เพราะใส่ขายาวไงก็ไม่เป็นไรหรือจะใส่แต่ท่อนล่างโดยที่เราไปนั่งกินหมูกระทะใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ อ่า
พกไว้ในรถเสร็จแล้วเนี่ยแหย่ขาลงไปในโต๊ะเวลากินหมูกระทะโต๊ะมันมืดไง
เออ เออยุงมันเยอะนะ
ยุงจะได้ไม่กัดขาลูกเราหรือตัวเราเอง
อุ้ยคือวันนี้ดีเลยคุณผู้ชมค่ะเอาง่ายๆเซตเนี้ยที่ให้ไปคุณจะใส่ทั้งตัวแบบนี้เข้าสวนเข้าไร่ทำการเกษตรไปลุยหญ้าลุยพงได้หมดเลยหรือจะเลือกบางชิ้นไปสวมใส่ให้เหมาะกับสถานการณ์ของคุณพ่อคุณแม่ก็ได้เช่นเดียวกันแล้วอย่างที่บอกไปวันนี้ค่ะในเซตต้องบอกว่าให้เยอะให้คุ้มที่สุดเพราะเจ้าของมาเองพี่วัดวันนี้มาเองเอาโปรโมชั่นสุดคุ้มมาฝากเห็นบอกว่าถล่มราคา
ครับ ต้อง แน่นอนวันนี้นะฮะโปรโมชั่นที่ซื้อที่ MV Mall จะดีที่สุดในประเทศไทยนะฮะ
ว้า ย
หนึ่งชุดเลย Full Body มีถุงมือมีหมวกมีฮูดมีเสื้อนี่ถุงมือใส่ให้ดูคุณผู้ชมจะบอกว่าเป็นถุงมือรุ่นกดมือถือได้ด้วยเดี๋ยวกดให้ดูทีหนึ่งคุณผู้ชมแตะสไลด์มือถือได้
อ่ะ อุ้ย โอ้ อ่ะ
เจ๋งไหม
เจ๋ง
แล้วก็สวมหมวกเป็น Full Body
โอ
เนี่ยคุณผู้ช้มครับผมรูดซิปแค่นี้เองนะคุณผู้ชมแค่เนี้ยเราก็จะสามารถที่จะไปทำงานสวนงานไร่เนี่ยหนึ่งชุดทั้งตัวเนี่ยคุณผู้ชมราคาเต็ม
แค่นี้เองอะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เพราะนี่คุณภาพแบบกดมือถือได้แล้วเนื้อนิ่ม
โอ้
แต่คุณผู้ชมไม่พอเราแถมหมวกเพิ่มถ้าโทรเลยเราให้แว่นตากันแดดเราให้ไฟฉายคุณผู้ชมเอาไปใช้งานเนี่ยราคา
โอ้
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กันยุง
ใช่
ไม่โดนยุงกัดอีกเลยเมื่อมีเน็ตชิลโอ้โห
ใช่ ถูกต้องแล้วราคานี้คุณผู้ชมคุณจะได้ชุดกันแมลงที่ใส่สบายตลอดทั้งวันถ้าเป็นสมัยก่อนคุณต้องใส่หลายชิ้นกันแมลงกันยุงร้อนอึดอัดหายใจไม่ออกแต่รุ่นนี้เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ที่ใส่สบายแล้วเนื้อผ้าคุณผู้ชมค่ะมันเป็นผ้าตะข่ายรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีความนิ่มไม่ระคายเคืองผิวจะไปสวนไปไร่ได้หมดเลยกันน้ำแห้งไวทำความสะอาดก็ง่ายและไม่ว่าคุณจะไซส์ไหนตัวเล็กตัวใหญ่ไซส์ใหญ่เท่าซูโม่คุณก็สามารถใส่ได้เพราะเพราะทั้งชุดของเราเนี่ยคุณผู้ชมขาเขามียางรัดยืดหยุ่นให้ด้วย
เอ อ ถูก ใช่แล้วคุณผู้ชมนะฮะไม่อึดอัดเลย
เออจริง
แล้วจะใส่ได้ทุกไซส์แม้แต่ลูกผมเจ็ดขวบก็ใส่ได้ถลกแขนขึ้นมาเลยใส่ได้แล้วคือกันยุงได้จริงคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าของอ่ะคุณภาพยังไงรู้ไหมฮะคุณผู้ชมมาดูมือถือผม
อ๋อ โอ้ อ่ะ อ่ะนี่นี่นี่
ผมจะบอกว่าเนื้อผ้าต้องเป็นโพลีเอสเตอร์ สี่สิบ ดี ถ้าเกิดคุณไปซื้อถูกๆตามท้องตลาดจะเป็นรุ่นตะตะแกรงอ่ะเหมือนมุ้งลวดอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โอ้
แล้วมันจะทำอย่างนี้ไม่ได้คุณผู้ชมดูนะ รูดสไลด์อ่าปิด
เฮ้ย
pattern อ่าคุณผู้ชมเนี่ยเราสไลด์
เฮ้ย
นี่คือ
นี่คือใส่ถุงมือแล้วยังใช้โทรศัพท์มือถือได้
ถูกต้องคุณเข้าสวนคุณยังติดต่องานได้เป็นปกติเลยเห็นไหมฮะ
เออแล้วเวลาสมมุติเราเอาถือมือถือเข้าไปเราเอาเก็บไว้ตรงไหนได้บ้างคะพี่
เก็บไว้ตรงนี้เลยคุณผู้ชมครับผมถ้าเกิดว่าถือมือถือเสร็จแล้วนะคุณผู้ชมเราจะมีกระเป๋าตาข่ายใส่
อ่ะ อุ้ยเหมือนกระเป๋าจิงโจ้เลยอะ <laughs> อยู่ด้านหน้า
ใช่ไหมฮะ เอ อและเนี่ยคุณจะใส่ถุงมือไม่ใส่ถุงมือแล้วแต่คุณแต่ถุงมือคือโอ้โหของดีมีคุณภาพทั้งชุดเนี่ยคุณภาพเดียวกันทั้งตัวเลยผมถึงอยากให้คุณผู้ชมนะฮะทำไร่ทำสวนชาวไทยนี่เป็นเจ้าของที่นากันเยอะใช่ไหมฮะและหลายคนนะฮะต้องใช้ชีวิตนอกบ้าน
ค่ะ
ซื้อที่ปิ้งหมูกระทะมานะฮะแล้วก็จะไปกินแต่พอแบบแดดโพเพปั๊บตอนเนี้ยแหละยุงมันแห่กันออกมาจากดินคุณผู้ชมยุงมันหลบในดินในสวนแล้วมันก็กัดเราเราก็กินหมูกระทะแบบนั่งเขย่าขาคุณผู้ชม
เออ เออยุงมา <laughs> เออ ใช่ ค่ะ ใช่
อย่างเงี้ยจริงๆ
มันไม่มีความสุขคุณผู้ชมวันนี้มีความสุขกว่าแน่นอนเพราะมันกันยุงกันแมลงแถมกันผึ้งต่อยได้อีกหนึ่งอันที่มิ้นชอบมากเนี่ย
เออ ครับ
แถมฟรีให้เลย
ให้ฟรีนะฮะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมไอ้หมวกตัวนี้ตัวเดียวถ้าซื้อข้างนอกหลายตังค์นะ
ใช
หลายตังค์เพราะอะไรเขาไม่ใช่หมวกธรรมดาแต่เขาเป็นหมวกที่มีพัดลมซึ่งสามารถปรับได้ด้วยคุณผู้ชมดูนี่
่ องศาในการปรับฮะ
เนี่ยปรับได้ด้วยคุณผู้ชมค่ะตัวนี้นะคะใช้การชาร์จไฟแล้วเวลาสวมใส่ก็คือง่ายมันพอดีมากๆเป็นหมวกแบบสำหรับแคมปิ้งได้เลยเนี่ยแบบนี้ไม่จำเป็นต้องแคมปิ้งก็ได้
โอ้ โห
พ่อค้าแม่ขายนะคะไปขายของกลางแดดร้อนๆไปนั่งต่อคิวรอซื้อบัตรคอนเสิร์ตหรือว่าจะเข้าสวนเข้าไร่คุณผู้ชมขาตัวนี้ใช้ได้แล้วเวลาเปิดนะนี่แค่กดด้านบนตรงนี้เองนิดเดียวคุณผู้ชมขาแค่นี้ก็ติดแล้วนี่อุ้ยเย็นมากเลยคุณพี่